คลิปนี้มาช้าเพราะไปนั่งทำ intro มา
I'll get you up and going out of bed. And I won't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
การสอนในครั้งนี้คุณต้องมีความสามารถในการใช้ Alight Motion มากพอถึงมันจะสวยนะ แล้วก็คลิปนี้เป็นการอัดคลิปก่อนแล้วค่อยมาอัดเสียงทีหลังโปรดเข้าใจด้วยทำไมไม่ตรง จบข่าว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KenJo EZ ครับ วันนี้จะมาสอนตัดคลิปดังปกคลิปเลยนะครับ เริ่มมาก็สร้างเป็นรูปแบบของ เก้าต่อสิบหก ก่อนเลยนะ แล้วก็ไปกดที่รูปบวก จากนั้นก็ไปหาเสียงที่หามาจาก TikTok นะ จะเอาเสียงอะไรก็ได้แล้วแต่คนดูครับ แต่ผมจะทำเกี่ยวกับนั่นแหละ และเมื่อเราเอาเสียงมาแล้วก็กดไปที่เพลงนะครับ จากนั้นก็กดไปที่จุดสามจุดข้างบนเนาะ เห็นนะ แล้วกดแยกเสียงเลย โอเค เราแยกเสียงเสร็จแล้ว เราก็ไว้พักนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าแอปตัดพื้นหลังก่อน เราจะดูขั้นตอนต่อไปเลย นี่ก็แอปตัดพื้นหลังที่ผมใช้นะ ของคนอื่นใช้เป็นยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมใช้เป็นแอปนี้เนาะ ไปเอารูปที่เราจะตัดพื้นหลังมานะ แล้วก็ตัดพื้นหลังให้เรียบร้อย แล้วเราจะไปทำต่อเลย อ่ะ โอเคนะ ที่มีคนถามว่าทำไม background ของพื้นหลัง Messenger เป็นดาวอย่างนั้นก็ผมทำคลิปเนาะ ก็เลยตัดเอาแล้วก็ไปตัดต่อใน Alight Motion อีกทีนึง เดี๋ยวก็สอนต่อเนาะ โอเค ตัดเสร็จแล้วก็กลับไปที่ Alight Motion เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดเหมือนไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่เคยพูดออกคลิปนี้เนาะ ก็เลยใจเขินๆหน่อยนิดนึง <laughs> กดรูปบวกอีกรอบนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มเป็นรูปของแป้นพิมพ์ที่เราตัดไว้มาแล้วนะครับ อันนี้ต้องไปตัดเอานะ ผมไม่สอนนะ ตัดเป็นอยู่แล้วล่ะ เลื่อนลงมาให้มันปิดข้างล่างให้หมดเนาะ พอเวลาตอนทำคลิป มันจะไม่มีข้อความจากด้านล่างโผล่ขึ้นมานะ มันจะได้ดูสวยๆหน่อย แล้วก็ทำการยืดคลิปให้มันตรงกับเสียงเพลงที่เราจะทำนะ โอเค อ้อ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตอนที่ใครที่โหลดเพลงมาก็อย่าลืมเอาไอเสียงตรงฉากหลังออกเลยนะ เพราะมันจะเป็น เป็นคลื่นไม่มีเสียงยาวๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำคลิปยาวไปเนาะ ตัดตัดออกตัดออก อย่าลืมอย่าลืมโอเค ตัดเสร็จละ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มรูปอีกอันที่สองต่อเลยเนาะ เป็นรูปของชื่อของคนที่เราคุยด้วยนะ เลื่อนขึ้นมาครับ ให้มันปิดให้สนิทข้างบนสุดเลยนะ มันจะได้สวยดูดีๆหน่อย เดี๋ยวถ้ามันทำผิดมันจะมีข้อความขึ้นไปข้างบนด้วย แล้วก็ยื่นคลิปให้ตรงกับเสียง โอเคครับ เมื่อกี้ผมต้องตัดนะ เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี่ผมก็แก้นานอยู่ แต่มันไม่ตรงสักทีนะ โอเคครับ เราก็ทำการเพิ่มรูปที่ตัดพื้นหลังมานะ ดูดีๆด้วย เดี๋ยวเรากดผิดนะ ระวังด้วย เลื่อนรูปอันล่าสุดลงมาให้อยู่ระหว่างแป้นพิมพ์กับเสียงนะครับ แล้วก็ทำการลากให้ตรงกับเสียงเลย เหมือนเดิมเลย หลังจากที่เรายืดรูปมาให้มันตรงกับเสียงแล้ว เราก็กดไปที่รูปข้อความอีกครับ แล้วทำการเลื่อนลงมาครับ ให้มันให้แป้นพิมพ์ทับนะครับ ทำให้ตรงด้วยนะ ดูดีๆ มันจะมีเส้นแดงบอกอยู่ ตอนนี้ผมจะทำการลดความโปร่งแสงของไอ้แป้นพิมพ์ออกครับ เพื่อจะปรับให้ข้อความมันตรงกับที่ส่งข้อความเนาะ มันจะได้ดูดีๆหน่อย ปรับให้ตรงกันเลยนะ นี่จะได้แบบนี้เลย ทำการปรับกลับมาเหมือนเดิมเนาะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้ผมจะทำการมาร์กนะครับ ให้ทุกคนมาร์กตามเสียงของทุกคนเลย จะมาร์กเป็นตามข้อความของคนก็ได้ครับ แต่หลังจากนี้ผมจะ เร่งความเร็วนะครับ จะเร็วหน่อย ทำการมาร์กเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการมาร์กจุดเพื่อเลื่อนข้อความกันเลยนะครับ เสียงที่ผมทำจะมาจากเรื่องศึกคนชนเทพนะครับ เราก็จะมาร์กเป็นจุดไว้ครั้งแรกครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ แล้วก็เลื่อนเป็นข้อความขึ้นมาทีละนิดเป็นทีละช่วงทีละช่วงตามเสียงที่เรามาร์กเลยนะครับ จะเพิ่มความเร็วคลิปนะครับ คลิปก็จะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ มาร์กจุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกราฟกันนะครับ ทำกราฟตามนี้เลยนะครับ กดตามได้เลย เร่งความเร็วเหมือนเดิมเนาะ ปรับกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
ใจว่า ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะเอ่ยคำว่าขอยอมแพ้ไม่ได้ซะด้วยฮะ
ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ฉากหลังที่เป็นจุดขาวกันเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับทุกคลิปได้เลยนะ กดบวกแล้วเพิ่มสี่เหลี่ยมมาครับ ทำการกดจุดสามจุดแล้วแล้วก็กดยืดให้เต็มจอนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้วก็เลื่อนลงมาให้อยู่ระหว่างเสียงกับตัวแชทที่เราคุยนะครับ ลากให้ตรงกับเสียงนะครับ กดบวกเอฟเฟกต์นะครับ เข้าไปที่ขั้นตอนนะ แล้วกดสนามดาวอย่างง่ายนะ ตรงนี้ปรับแต่ละคนเลยนะครับ X จะไปซ้ายไปขวาครับ Y จะขึ้นแล้วก็ลงครับ Z จะเป็นการซูมเข้าแล้วก็ซูมออกเนาะของดาว จะปรับตามผมก็ได้นะ ผมไม่ว่าหรอก มาครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็นศูนย์นะ แล้วก็เลื่อนมาข้างหลังสุด แล้วก็มาอีกรอบ แล้วก็ปรับขนาดตามที่ทุกคนต้องการเลย จะปรับเป็นยังไงก็ได้ จะปรับสามส่วนเลยก็ได้นะครับ มันก็เป็นสวยอีกแบบนึงเนาะ
ยังไม่อยากตายเลยอะ
ตอนนี้ผมจะปรับให้ดาวสีขาวมันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามันคมชัดขึ้นหรือว่าให้มันดูซูมเข้าออกเยอะขึ้นหรือน้อยลงก็ได้นะครับ พอปรับแล้วดาวก็จะดูเยอะขึ้นนะครับ ต่อไปก็เราเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะ แค่นี้ก็มีดาวมาอยู่ข้างหลังข้อความที่เราทำแล้วครับ นี่สวยไหม ต่อไปก็ทำการรวบครับผม ทำให้มันเป็นกลุ่มครับ โดยการกดค้างตั้งแต่อันแรกครับผมที่ไม่ใช่เสียงเนาะ เอามารวมกันทั้งสี่อันเลย กดรวบกลุ่มข้างบนที่เห็นเป็นอันแรกนะครับ ของบางคนพอเวลารวบแล้วภาพมันจะไม่ชัดนะครับ ตอนตัด แต่ตอนเราเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะภาพกลับมาชัดเหมือนเดิมเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกังวล ต่อไปก็จะสอนซูมข้อความนะครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่เพลงของแต่ละคนด้วยนะว่า ความยาวของข้อความแต่ละคนมันยาวแค่ไหนเนาะ ซูมให้มันปิดพอดีพอดีกันเนอะ ผมแนะนำให้ปรับขนาดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเลื่อนรูปให้ตรงกับข้อความที่เราทำนะครับ เดี๋ยวเรารอดูเลยนะ ขนาดตอนแรกก็กะๆไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราตอนเลื่อนรูปให้มันไปอยู่ตรงข้อความก็ค่อยปรับขนาดเข้าไปต่อนะ ให้มันพอดีกับข้อความเรา ใครไม่เข้าใจที่ผมพูดก็ทำตามดูในคลิปเอาก็ได้นะ ค่อยซูมเข้าไปแล้วก็เลื่อนทีละนิดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็แล้วแต่ตามที่ทุกคนชอบเลยนะครับ ว่าจะเอาซูมขนาดไหนเลื่อนไปขนาดไหนนะครับ ให้ข้อความมันสวยเนาะถ้ามีข้อความของอีกฝ่ายหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยเนาะ แค่เลื่อนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายแค่นั้นแหละ แล้วก็ซูมให้มันเท่ากับข้อความที่เราต้องการนะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะเอาตัวอย่างตอนที่ผมทำเสร็จให้ดูนะ ตอนนี้ผมก็ทำเหมือนตอนที่ผมสอนตอนต้นไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะครับ แล้วผมก็จะไม่ข้ามเนาะ จะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะ เผื่อบางคนไม่เข้าใจ
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
คลิปนี้มันจะซูมตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ เพราะเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนซูมตั้งแต่เนื้อเพลงที่เราต้องการเลยครับ แต่เสียงที่ผมเอามานี่มันซูมตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะ ดูกันไปยาวๆครับผม ถ้าใครเบื่อก็กอไปก็ได้นะ
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.
ตรงนี้เป็นบทพูดที่ห่างนานนะครับผมผมเลยต้อง mark เผื่อไว้อันหนึ่งนะครับ ใครไม่เข้าใจดูตามคลิปเลยนะ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
ตรงนี้ผมลืมมานะครับ ก็อย่าลืมมานะครับ เป็น mark ของแชทอีกฝ่ายนะครับ
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll
หลังจากที่เราทำการมาร์กแล้วก็เลื่อนรูปซูมรูปเสร็จเรียบร้อยก็ทำการปรับกราฟเลยครับตามคลิปเลยเนาะ อย่าลืมที่จะปรับทั้งสองอันนะครับ เพราะว่าเราเราใช้สองอันต่อหนึ่งมาร์กนะครับ นั่นก็ทั้งซูมทั้งเลื่อนนะครับ ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวลืมนะ เร่งความเร็ว พอใส่กราฟเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ คลิปก็จะสวยมากเลยนะ เสร็จแล้วคลิปก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปเต็มให้ดูตอนท้ายคลิปเนาะ ข้างหลังที่ผมลบนี่เพราะว่าผมไม่ได้สอนนะครับ มันไม่เกี่ยวกันเนาะ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ เข้าไปที่ย้ายและแปลงครับ แล้วก็กดสั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขที่ผมปรับไว้ให้ที่หน้าจอเลยนะ
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night,
กดเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ
up, it felt so
เข้าไปที่ blur ครับ แล้วกดเบลอแบบเคลื่อนที่ครับ
We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.
ตรงนี้จะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าทุกคนคิดว่ายังไงมันสวยก็ตามที่ทุกคนต้องการเลย
Couldn't stop us, like
แต่ผมเอาแบบ แปดสิบ นะครับ ผมคิดว่ามันพอดีนะ
Up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the
เข้าไปที่แก้ไขกลุ่ม แล้วก็ใส่เบลอให้กับข้อความนะครับ มันจะได้เลื่อนสวยๆหน่อยเนาะ
Too much fun out in the sun, or in when it's gone. Took you to prom,
ปรับตามที่ต้องการเหมือนเดิมเลยนะ
dance all night long till the lights come on.
ใส่ให้กับดาวที่อยู่ข้างหลังที่ผมไม่รู้มันช่วยหรือเปล่านะ แต่ผมใส่ไปอาจจะช่วยก็ได้
And how careless we got. It's too late now. I remember
กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ เข้าไปที่สีและแสงนะครับ แล้วก็ใส่เลื่อนสีสันไป
It's too late now, I remember everything.
ทำการมาร์คให้เป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนมาข้างหลัง แล้วก็มาอีกรอบ ปรับขนาดตามที่ต้องการเลยนะครับ ว่าจะเอาให้สีมันหยุดที่สีอะไรนะครับ ตามที่ต้องการเลยนะ ผมจะเอาเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มันจะหยุดที่สีเดิมพอดีเนาะ
And how careless we could be.
ยังไม่อยากตายเลย แต่ว่าดูเหมือนว่าวันนี้เราจะเอ่ยคำว่าขอยอมแพ้ไม่ได้ซะด้วยฮะ
Late nights, long fights,
กรุณาชี้แนะเราสักยกด้วยนะ
go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine,
ต่อไปก็ใส่รูปตอนถึงตอนท่อนที่เราจะให้ใส่รูปนะครับ ก็กดเพิ่มรูปมาเลยนะ
Never arrive, our journey was life, staying out late, testing
ลดความโปร่งแสงให้มันเหลือสักยี่สิบนะครับ หรือว่าจะเอาขนาดไหนก็ได้นะ ให้มันพอมองเห็นก็พอ
bold, never get old, screw what we're told, we can't be controlled.
ดึงมาให้สุดนะครับ แล้วก็ปรับความยาวให้เท่ากับที่เราต้องการนะครับ ทำการมาครั้งแรกครับผม กดมาไปเลย แล้วก็ยื่นไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เลือกจุดที่เราจะมาอีกรอบนึงเพื่อขยายให้เต็มหน้าจอนะครับ ตอนนั้นผมลืมนะครับ ทำคลิปอยู่แล้วไปมาข้างหลัง แต่เดี๋ยวก็แก้เนาะ
I remember everything and how careless we could be.
ภาพมันอยู่ตรงก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับให้มันพอที่จะมองเห็นรูปข้างหลังได้นะ แล้วแต่คนที่จะทำเลย
Be. And how careless we could be.
นี่ไงนึกออกแล้ว
And how careless we could be.
แล้วก็เปลี่ยนกราฟเป็นเหมือนทุกๆอันเลยนะ
And how careless we could be.
กรุณาชี้แนะเราสัก
ตรงนี้ผม เลือกจุดผิดนะครับ ไม่เป็นไร แก้ละ
กรุณาชี้แนะเราสักยกด้วยนะ
เสร็จแล้วครับ ไปดูตอนทำเสร็จกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะสวยยังไงสวยหรือเปล่านะครับ ที่ผมสอนนะครับ
ยังไม่อยากตายเลยอะแต่ว่าดูเหมือนว่าวันนี้เราจะเอ่ยคำว่าขอยอมแพ้ไม่ได้ซะด้วยฮะ กรุณาชี้แนะเราสักยกด้วยนะ
ไงบ้างครับที่ผมสอนไป ถ้าใครทำแล้วสวยเหมือนคลิปที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นี้ก็สามารถคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีแล้วละ สวัสดีครับ
My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, no, I'll find you in my dreams. Find you in my I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.